เรียนเชิญท่านกำนันด้วยนะท่านกำนันกับท่านรองนายกได้มาอธิษฐาน
อันนี้เซ่นไหว้
บวงสรวงครับ
บวงสรวง
ครับผม
บวง
ปักไว้ก่อนเลยครับ ไม่เป็นไรครับปักทางนั้นอย่างนั้นได้เลยได้เลยครับ
พิธีบวงสรวงอิหยังเนาะค่ะนี่
บวงสรวง บวงสรวงเทวดา ก่อนทอดกฐิน
คามหาลาภาภวันตุเตขออัญเชิญบรมครูแห่งปู่พญานาคราชทั้งสี่ตระกูลมีท้าววิรุฬหนาคราชพญามุจลินนาคราชพญาอนันตนาคราชพญาศรีสุโธนาคราชพญาศรีสุวรรณนาคราชและเหล่านาพรพลังอนุเพียบบารมีออยแม่ออกบางปูนกุลเจ้าออยท่านอนันตพรอาสลีอริยาสรีทิพย์ร้านสุรินทร์สินไทยพ่อแม่พี่น้องลูกหลานจงมาเกิดความเบิกบานใจได้ดวงตาเห็นธรรมมีพลังอานุภาพบารมีมีสติปัญญายิ่งขึ้นไปลูกหลานจะทำการสิ่งใดขอให้มีฤทธิ์มีเดชมีพลังอานุภาพบารมีอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขหวดไถตัวถังตั้งตักเซ็งเล่ห่อเฮงเฮงเฮงด้วยเถิดเจ้าข้าเอ้ย โอมเวสสุวรรณโนมหาลาโภภวันตุเตขออัญเชิญบรมครูเจ้าปู่เวสสุวรรณเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งการกำจัดมารโต ไทยพ่อแม่พี่น้องและประทานพรแด่ท่านแม่อุสศิสาเดชสกุลวัฒนารองผู้อำนวยการสวนพุทธธรรมสมเด็จทวดตมรังสี นางสาววรพรผล สวนพุทธธรรมสมเด็จทวดรังสีและพ่อแม่พี่น้องท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้นำผลไม้มงคลนี้มาน้อมนำบูชาบารมีแด่องค์หลวงพ่อโตเจ้าปู่เวสสุวรรณทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและเทพเจ้าทุกท่องชั้นสักการะโปรดมารับเครื่องสักการะบูชาที่ได้ลูกหลานนำถวายผลไม้อันเป็นมงคลนี้และบายศรีอันเป็นมงคลนี้มีพ่อบายศรีแม่บายศรีที่มาจากอำเภอขุขันธ์
45 เด้อค่ะ 45 45เด้อค่ะ 45
มาจากอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและบายศรีเจ้าเจ้าบายศรีของ เปิดความสำเร็จ
เปิดความสำเร็จ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญ
รวยรวย
รวยรวย
เฮงเฮง
เฮงเฮง
ปังปัง
ปังปัง
มีพลัง
มี
กายทิพย์
กาย
วาจาทิพย์
วาจาทิพย์
จิตทิพย์
จิตทิพย์
กายแก้ว
กายแก้ว
วาจาแก้ว
วาจาแก้ว
จิตแก้ว
จิตแก้ว
กายศักดิ์สิทธิ์
กายศักดิ์สิทธิ์
วาจาศักดิ์สิทธิ์
วาจาศักดิ์สิทธิ์
จิตศักดิ์สิทธิ์
จิตศักดิ์
จงประสิทธิ
จงประสิทธิ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ เชิญแม่อุ๊จุดประทัด ไหนประทัดตั้งตรงไหน ช้างพาไปอุ้มจุดประทัดเดี๋ยวเราจะเสี่ยงทายหมายเลขประทัด ว่าจะได้เลขอะไร
พิธีบวงสรวงกฐินนะคะกฐินเรารอเลขประทัดนะคะ
เสียงทายด้วยเลขประทัดเนาะ
เสียงท้ายเลขประทัดค่ะรอ ตัวเลขเด้อค่ะรอตัวเลข
ไปทางไหนเนาะประทัดจุดทางไหนเนาะไปเนาะ
เราจะเสี่ยงทายจุดประทัดนิมนต์พระคุณเจ้านะครับสู่อาสนะนะฮะ นิมนต์นะครับ
บวงสรวง
มาเราไปทาง
นิมนต์พระคุณเจ้าได้จุดนะฮะ
นี่เนาะค่ะเนาะเสียงท้ายเลขประทัดนะคะเนาะถ้าถาตามเลขประทัดเนาะค่ะเนาะว่าจะออกมาเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ในจุดเสียงประทัดนะฮะอธิษฐานจุดแล้วต่อพุทธมหาเจดีย์
นี่ค่ะวิธีการบวงสรวง
ให้สำเร็จด้วยนะ
งานบุญกฐินนะคะงานบุญกฐิน
พอตั้งใจไว้ 10 ปีนะฮะงบประมาณ1 ล้านบาท ตั้งงบไว้10 ปีปีละ
งานบุญกฐินเด้อค่ะนี่ค่ะ
100,000ไม่สำเร็จก็โลก
อะไรไหนอยู่ข้างบนเหรอ
นะคะมารอเลขหางประทัดกันเด้อค่ะ 3,000 นัดค่ะ 3,000 นัด
ต่อไปเราจะได้แห่
พิธีการบวงสรวง
กฐินตอนแรกก็จะตั้งใจว่าจะเก้า
จะเอาเลขประทัดเนาะ
เชิญนะเชิญ
เลขประทัดด้วยค่ะคุณนะ ปีนขึ้นไปเอาเลขประทัด
เลขประทัด 3,000 นัดเนาะ
ค่ะ 3,000 นัด
3,000 นัดก็เลยสูงหน่อยนะคะ
นางรำมาจาก
พิธีบวงสรวง
พิมายนะบ้านตะปันอำเภอพิมายปรบ
บุญกฐินเนาะค่ะเนาะ
ค่ะบวงสรวงบุญกฐินแล้วก็องค์
เสียปรบมือเสียงดังๆลงนะ
พุทธะอะไรนะเนี่ยองค์พระใหญ่องค์หลวงพ่ออะไรนะ
รำใบสีฮะรำใบสี
หลวงพ่อโต
ใช่
น้องจุดคุกเข่ากราบไหว้แล้วก็หลวงพ่อโตไปด้วย
นี่ค่ะองค์หลวงพ่อโต ที่สถานอะไรนะ ที่นี่ที่ไหนนะ
อธิษฐานแล้วก็กราบเลย
สวนพุทธธรรม
สวนพุทธธรรม
จากบ้านตาเตรียว
สวนพุทธธรรมบ้านตาแตว
จ้ะ
นี่เนาะค่ะเนาะ สวนพุทธธรรมบ้านตาแตวนะคะเลขหางประทัดพิธีบวงสรวงเนาะค่ะ
เลขที่ออกระเบิด
ไม่มีเหรอ
พิธีบวงสรวงนะคะ
ดังปั้งยังหาไม่เจอนะ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะฮะ
รอค่ะรอ
ตัวเลขหาย
ค่ะ รอตัวเลขด้วยค่ะหาตัวเลขอยู่ค่ะ ปีนขึ้นไปหาตัวเลขแล้วค่ะปีนขึ้นไปหาตัวเลขอย่างทุลักทุเลด้วยค่ะนี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะล่วงลงมาแล้วค่ะล่วงมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ค้างค่ะตัวเลข ค่ะรอลุ้นค่ะ
<laughs>
ฟังชัดๆอ่ะ
ฟังนะครับ เลขที่ออก
เลขที่ออก
068
โอ้
5นะครับ
068
หันมาทางนี้หน่อยครับ
06815
068
06815
ไหนเอา
มันไม่ค่อยชัด
นี้ออก
068
ตรงเลขฝันของน้องแจ๊ดเลยนะคะ
068 ใช่ไหม
068 068
วันนั้นมาหาไปบวงสรวงที่นู้น806กลับกันกลับกัน
8กับ15
ครับ
เลขประทัด
เลขมงคลเลยครับ
นะคะ
มงคลเลยเนาะ
มงคลเลยตัวนี้อ่ะ
ค่ะ
ยัง
ได้แล้ว
เอ้า
ออกแน่นอนออกแน่นอน
ไหนไหนไหน
เสียงออกไม่เลยมี FC รอฟังอยู่อ่ะดังๆเลยครับ
โอ้ไหนนอไปนอ
กล้องเยอะ
อ้าวนี่มาแล้วนี่
068กับ15
68กับ15
ทางนี้ด้วยนะ
0
อีกรอบสิเอา
8กับ15ด้วยค่ะ
068กับ15
ครับ
เป็นจอดู
บ่ชัดบ่ชัด
มันไม่ชัด
เออไม่ชัดค่ะหัน
มันต้องมาอย่างนี้
หันมาทางนี้นะคะ
ย้อนแสงนี่เออนี่ชัดเลยประเทศนี้ชัดเจนชัดเจนครับ
ชิงเลยทีเดียว
068 15 ด้วยค่ะ
068กับ 15ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อ
815ด้วยค่ะ
เด็กงามเนาะ
เลขหางประทัด
งามครับ
3ตัวแล้วก็2ตัว
ค่ะ
งามครับ
068
ขอให้รวยศีลให้รวยสมาธิให้รวยปัญญารวยบุญบารมีรวยความ
การหันมาทางนี้แล้ว
และก็ขอให้รวยรัฐบาล
สาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ
ไม่เคยขึ้นไม่เคยพวกที่ตกลงมานี่อยู่ขึ้นข้างบนเลยไม่ลงเลย
เลขตรงกันกับน้องแจ๊ดเลยเลขฝันน้องแจ๊ด
นี่เนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ก็ได้ตัวเลขกันไปแล้วเด้อค่ะเลขหางประทัดพิธีบวงสรวง บุญกฐินเนาะค่ะเนาะสวนพุทธธรรมเนาะค่ะเนาะ068เด้อค่ะ068กับ15เด้อค่ะ068กับ15เด้อค่ะ เลขหางประทัดเด้อค่ะ 3,000 นัดเนาะค่ะเนาะ 3,000 นัดค่ะ คลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบสำเร็จเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ